สามสิบ องศา บางส่วนของลาวามาด้วย มันก็เลยกลายเป็นสีดำๆอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นาทีอยู่ที่เกาะคันคานาเรีย ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดเกาะของหมู่เกาะคานาเรีย ประเทศ Spain ค่ะ ซึ่งหมู่เกาะนี้ถูกขนานนามว่าเป็นหมู่เกาะแห่งความโชคดี และนาทีเรียกหมู่เกาะนี้ว่า หมู่เกาะมหัศจรรย์ ว้าว จะมหัศจรรย์ยังไงตามนาทีมานะคะ หมู่เกาะนี้อยู่ใต้ทะเลลึก มาเป็นเวลา สี่ ล้านกว่าปีนะคะทุกคน เกิดจากภูเขาไฟระเบิดใต้ทะเลลึก แล้วก็สะสมมาเรื่อยๆ จนเป็นภูเขาขึ้นมาแล้วกลายเป็นแผ่นดินขึ้นมาเป็นเกาะนะคะ ซึ่งมัน Amazing มาก แล้วยังมี Amazing กว่านั้นอีกค่ะ คือเกาะนี้มีหิมะด้วยค่ะทุกคน เหลือเชื่อ แล้วที่ Amazing อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน มีทะเลทรายด้วยค่ะ
คือบินมาเที่ยวเดียวได้ชมครบหมดเลยค่ะ แต่หิมะจะอยู่บนยอดเขาสูงนะคะ ในฤดูหนาวประมาณเดือนธันวามกราคมค่ะ ตกมาแล้วก็ละลายเร็วมาก การผสมผสานที่น่าพิศวงทำให้เป็นเสน่ห์ของเกาะแห่งนี้ค่ะ จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยซีราคิวส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ พบว่าgran Canaria เป็นเกาะที่มีอากาศดีที่สุดในโลกค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยโดยประมาณ ยี่สิบห้า องศาค่ะ แม้ในฤดูหนาว ซึ่งสามารถเล่นน้ำและอาบแดดได้ค่ะ
หนาว
นาทีเคยมาหน้าหนาวนะอุณหภูมิในน้ำทะเลประมาณ
นะคะ
สิบเก้า องศาค่ะ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีปรากฏการณ์ท้องลาอีกด้วยค่ะนั่นก็คือก้อนเมฆปุกปุยทำหน้าที่เป็นผ้าห่มนั่นเองค่ะป้องกันความร้อนทำให้อากาศไม่ร้อนมากค่ะ
ทุกคน ค่ะ
แต่จะมาเป็นช่วงๆนะคะ ถ้ามีโอกาสมาเยือนที่นี่จะได้สัมผัสกับความเป็น Spain วัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งหลากหลายอารมณ์มากๆ
เช่นค่ะ
การดำน้ำดูปลาหลากสีและซากลาวาใต้น้ำถ้ำซึ่งเป็นโบราณสถานบนหน้าผา
ดูค่ะ
ซึ่งภายในมีถึง สามร้อยห้าสิบ โพรงค่ะทุกคน ด้วยภูเขาที่นี่เกิดจากหินลาวาทำให้ภูเขาที่นี่เกิดโพรงต่างๆมากมาย ซึ่งเมื่อก่อนเป็นที่อาศัยของคน แต่ปัจจุบันบางถ้ำก็ยังมีคนอาศัยอยู่นะคะตอนนี้ยืนอยู่ที่ทะเลทรายนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากทะเลทรายซาฮารานะคะ เวสเทิร์นซาฮา
โมร็อกโก สวยเนาะ ดีที่ได้มาเห็นน่ะ
ต้นกำเนิดของเนินทรายนี้นะคะทุกคน
ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะ
แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเนินทรายมหึมานี้อาจเป็นผลมาจากที่โดนสึนามิขนาดพัดถล่มเมื่อหลายร้อยปีก่อนค่ะ
ทราย ยักษ์
มีบริการขี่อูฐชมป่าเขาลำเนาไพรด้วยนะคะ นี่เป็นทรายลาวานะคะทุกคน
น้ำทะเลก็เซาะมาบางส่วนของลาวามาด้วย มันก็เลยกลายเป็นสีดำๆอย่างเงี้ยค่ะ อืมแล้วก็มีแบบสวยอะแล้วก็ทรายเขาจะเนียนมากเลยละมุนมากเลย ตั้งแต่ไปเที่ยวที่เมืองไทยหรือว่าที่ไหนมาก่อนก็ไม่เคยเจอทรายแบบเนียนแบบนี้เลยค่ะ อืม เนียนมากเลยแบบ อยากลงไปเกลือกกลิ้งมากเลย ยิ่งตอนแบบช่วงเย็นๆนะ เดินทรายเท้าเปล่านะ จะแบบ มีความสุขมากจะละมุนเท้าเหมือนพรมเลยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งใน สิ่งมหัศจรรย์ที่เกาะ gran Canaria นะคะ
ส่วนกิจกรรมบนเกาะก็มีให้ทำหลากหลายนะคะ เช่น ชมสวนพฤกษศาสตร์มีสัตว์ให้ดูมากมายพร้อมพืชพันธุ์ไม้หายากที่เกาะนี้ค่ะ ขี่จักรยานบนยอดเขาบรรยากาศดีมากๆค่ะ หรือจะนั่งเรือออกไปชมปลาวาฬเล่นน้ำ
ภาพนี้ด้านหลังของนาทีเป็นร่องรอยของแอ่งภูเขาไฟนะคะ ใหญ่มากค่ะ
หรือจะเดินชมวิหารซันตาอานาที่สง่างามที่เมืองลาสปาลมัสค่ะ ส่วนคนที่ชอบความท้าทายก็จะมีกิจกรรมปีนภูเขาไฟด้วยค่ะ การเล่นวินเซิร์ฟและล่องเรือใบเดินชมป่าสน
ค่ะ
gran Canaria ที่ขึ้นชื่อค่ะ ลูกสนใหญ่มาก เดินชมพิพิธภัณฑ์และวัตถุโบราณต่างๆค่ะ หรือจะขี่อูฐทัวร์ซาฟารีชมบรรยากาศเหมือนหลุดเข้าไปในยุคจุลศิกค่ะ เดินถ่ายรูปที่เนินทรายมหึมา ให้อารมณ์ราวกับเดินอยู่ที่ทะเลทรายซาฮาราก็ไม่ปานค่ะทุกคน ต้นไม้ต้นนี้ออกฝักเหมือนมะรุมเลยค่ะ ฝักใหญ่มาก ฝักหนึ่งแกงได้หม้อหนึ่งเลยค่ะ พืชที่ปลูกที่นี่ได้ก็จะเป็น พืชพันธุ์ที่ทนความแห้งแล้งได้ดีค่ะ
ถ้าจะปลูกต้นไม้ที่นี่ให้งามนะคะ ต้องมีระบบรดน้ำอัตโนมัติเท่านั้นค่ะ
พืชที่นิยมปลูกที่นี่นะคะ ก็จะมี
กระบองเพชร ส้ม มะม่วง กล้วย มะเขือเทศ มันฝรั่ง
ถั่วอัลมอนด์ ดอกอัลมอนด์จะบานเต็มที่ประมาณเดือนมีนาคมค่ะ ประเทศ Spain เป็นประเทศที่ผลิตน้ำจืดมากเป็นอันดับสี่ของโลก และที่เกาะกรานคะนาเรียเองก็มีแหล่งผลิตน้ำจืดที่ใหญ่มากๆค่ะทุกคน และที่สำคัญที่นักช้อปปิ้งไม่ควรพลาดนะคะ คือเกาะ gran Canaria เป็นดินแดนปลอดภาษีค่ะทุกคน ตอนที่นาทีเดินไปซื้อนมมาชงกับกาแฟในตอนเช้านะคะ จะต้องเดินขึ้นบันไดหินค่ะทุกคน แล้ววินาทีนั้นนาทีก็เหลือบไปเห็นเจ้ากิ้งก่ายักษ์ตัวนี้ ตื่นเต้นมากเลยเพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะ และนี่เป็นภาพในตอนเช้าที่นาทีเก็บมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นาทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ